เราแอบถ่ายกันอยู่นะตอนเนี้ย ล็อกสี่สามสิบห้าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งคนเต็มร้านเลยเดี๋ยวรอจังหวะคนไม่มีก่อน นั่นคือคุณนุ่นกำลังขายน้ำมะพร้าวอยู่มะพร้าวน้ำหอม มีน้ำช่อดอกมะพร้าวด้วยนะ มีมะพร้าวถอดเสื้อด้วยวุ้นมะพร้าวน้ำหอมพุดดิ้งมะพร้าวเลิศสมันแตนมากอ่ะ นี่ไม่ใช่หน้าม้าผมไม่มีปัญญาจ้างเขาหรอก ทำไมผมถึงอยากมากินร้านนี้เพราะผมเคยกินแล้วมันหอม เออ ข้างๆมีร้าน เฮ้ยมันร้านดังเนี่ยโรตีสายไหมปลาปิมร้อนนี่เจ้าดังเหมือนกันนะ อ๋อ ถ้าผมชอบกินโรตีสายไหมไงแต่วันนี้ผม อยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่เปิดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะ ดูคุณนุ่น อือหือ ไปแล้วอีกหนึ่งแบรนด์เขาด้วยนะ ไปไปแล้วไปแล้วไป สวัสดีคุณนุ่นครับ เมื่อกี้เราแอบนินทากันอยู่ขออนุญาตหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
คุณนุ่น เมื่อกี้เขาซื้ออะไรไปมั่งอะ
ซื้อน้ำปั่นค่ะน้ำน้ำปั่นไม่ใส่นมกับใส่นม
นับ อืม คนเยอะอ่ะ
คนเยอะใช่
ร้านหาเจอง่ายมากอยู่ตรงโซนป้าดำก็ตรงตรงคลองอ่ะร้านอยู่ติดกับร้านพี่ประวานร้านพี่ประวานเขาจะมีเครื่องไม้เลเซอร์เห็นไหม
<laughs>
เนี่ยตรงข้ามก็ร้านพี่แว่นน้ำตาลมะพร้าวแท้เพชรบุรีแต่วันนี้ คือพี่ปาวาร้านข้างๆนั่นแหละเขาแนะนำมา
อ๋อ
พี่ CHANAVEE ลองกินยังยังไม่กินวันนั้นผมก็ได้กินดูเฮ้ยอร่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาให้ผมกินก่อนเลย
<laughs> อ๋อ <laughs> เอาเอาแบบใส่น้ำแข็งไหมหรือว่า แบบขวด
ผมจะกินตรงนี้เลย
original
เดี๋ยวผมจะหยิบเองเพราะว่าผมจะจับผิด
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่มีการเตรียมเดี๋ยวเขาจะหาว่าขวดที่อร่อยอร่อยไหมผมกินผมจะเอาตรงนี้เลยขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมด้วยนะ
<laughs>
คุณนุ่นครับระหว่างระหว่างนี้สอบถามนิดนึงตอนนี้ร้านเราชื่อร้านอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับร้านเราชื่ออะไร
อ๋อ บ้านพร้าวหอมค่ะ
บ้าน
พร้าวหอม
คุณนุ่นบ้านพร้าวหอม
ค่ะ
มะพร้าวนี่เรามาจากไหน
บ้านแพ้วค่ะ
บ้านแพ้ว
ใช่
จังหวัด
สมุทรสาคร
เธอบอกบ้านแพ้วสมุทรปราการผม อ่ะ
<laughs>
เราได้รับการอนุญาตจากคุณนุ่นแล้วนะไม่ใช่อยู่ดีมาแหกปากเขาตบหัวที่ไม่ให้บอกไว้ก่อนนะปกติร้านเราขายอะไรมั่ง
ก็ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะพร้าวค่ะ เป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอมพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน น้ำช่อดอกมะพร้าว น้ำมะพร้าวสด มะพร้าวถอดเสื้อ แล้วก็น้ำมะพร้าวปั่น
อืม เดี๋ยวก่อนมะพร้าวดอกเสื้อ เป็นยังไงมันมีเสื้อของมันเหรอ ยังไงคุณนุ่น
เสื้อของมันก็เปลือกเขียวๆไง
อ๋อก็คือไอ้ตรงที่เป็นเปลือกเขียวๆด้านนอกถอดเสื้อหมายถึงว่าเปิดฝาขออนุญาตนะ
ใช่
เปิดฝาปุ๊บ กินเข้าปากปั๊บ
ใช่
อย่างนี้เท่าไหร่
ลูกละสี่สิบบาท
ทำไม มันได้กำไรแล้วเหรอครับ
<laughs>
นี่ก็คือหนึ่งลูกนะทำไมอุ้ยมันใหญ่นะก็คือเขาเอากะลาเอาเปลือกอะไรออกหมดแล้ว
เอากะลาออกใช่ คือลูกค้าไม่ต้องหิ้วหนักๆกลับบ้าน ปกติลูกค้าจะหิ้วลูกเขียวๆนี่หนักมาก
อ๋อแล้วที่ผมกำลังกินเนี่ยแล้วผมกำลังจะต่อขวดที่สองด้วยอย่างเงี้ยมันคืออะไร
น้ำมะพร้าวแท้ค่ะ ตัวที่เราถอดเสื้อแล้วมันแตก เราเอาน้ำมาบรรจุขวดขาย
อ๋ออย่างนี้ขายขวดเท่าไหร่
ยี่สิบบาทค่ะ
เลิศเอาอีกขวดหนึ่งผมจะกินเพราะว่าผมกินจ่ายตังค์
คือเราไม่ได้ผสมน้ำตาลเลย <laughs>
ผมถามพี่ประวานวันนั้นมาทำรายการร้านข้างๆพี่ประวานเฮ้ยร้านมะพร้าวคนเยอะจังเป็นยังไงบ้างพี่บอกเฮ้ยอร่อยอร่อยเฮ้ยขวดที่สองแล้วเออคือแม่ผมอะระหว่างที่ตั้งครรภ์ผมอยู่ปกติก็ชอบกินของเปรี้ยวแม่ผมบอกว่าตอนตั้งครรภ์ผมอะอยู่ดีเขาอยากกินมะพร้าวกินยันคลอดแล้วคลอดก็คลอดแบบสบายบลืดเลยลูกคนแรกด้วย
อืม ใช่ ใช่ ช่วยเรื่องคนท้องนี่กินดีมาก
อือหือ
ผิวผิวลูกสวยทุกคน
โอ้โอดดีมากเลย <laughs> อ่ะแล้วอันนี้คืออะไร
<laughs> วุ้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ขออนุญาตนะขออนุญาตดูหน่อยอันนี้ขายเท่าไหร่ครับคุณนุ่น
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ทำไมถูกถูก
ใช้น้ำมะพร้าวแท้ๆทำไม่ได้ใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะใส่ตัววุ้น
วัตถุกันเสียใส่ไหม
ไม่ใส่
ก็คืออันนี้เป็นเป็นของ natural ธรรมชาติ
ใช่
อ๋อแล้วข้างหน้าผมเนี่ยน่าสนใจมากเลยอะ
นี่เป็นพุดดิ้งค่ะ
อะไร อะ พุดดิ้งเลิศอ่ะ
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนข้างในจะเป็นตัวพุดดิ้งแล้วก็ตัวมะพร้าวยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ
อันนี้ขายเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ครับ แม่งโคตรราคาบ้านๆเลยคุณคุณนุ่นถามจริงๆเหอะอยู่ตรงเนี้ยมานาน
ก็ นานละค่ะ พื้นเพเป็นคนที่นี่ด้วย
เป็นเพนคนที่นี่ด้วยเป็นคนที่ไหน
<laughs> บางน้ำผึ้งบางน้ำผึ้ง
บางไหน เป็นคนบางน้ำผึ้งอ๋อ
อยู่สอง
หมู่สองผมเด็กตลาดว่าเราคนบางเลย
<laughs>
อ่ะ เมื่อกี้เห็นคนสั่งบรึบบรึบบางคนอาจไม่เห็นไงเฮ้ยมองแต่ตรงนี้
อ่า
โทษทีนะครับเขามีเวอร์ชั่นปั่นเมื่อกี้คนนั้นเขาสั่งอะไรปั่น
มะพร้าวนมสด
คุณครูสวัสดีครับ
<laughs>
ร้านอยู่ที่ข้างใน นะครับ
อ๋อ
เนี่ย Coffee Teacher ผมจำได้ร้านเนี่ยอร่อยมากข้างในไปดูกัน โอโจม สบายดีนะครับ <laughs> เจ้าของ Coffee Teacher ไปดูย้อนหลังได้ผมทำรายการแล้วอ่ะปั่นให้ CHANAVEE หนึ่งแก้ว
ได้ค่ะ
เอาเอาที่พี่คนพี่คนนั้นสั่งอะไรนะ
มะพร้าวปั่นนมสด
มะพร้าวปั่นนมสดอย่างนี้แก้วเท่าไหร่
สี่สิบบาทค่ะ
สบายสบายจัดให้ CHANAVEE หนึ่งแก้ว
ค่ะ
เราสามารถเลือกระดับความหวานได้ไหมคุณ
ได้ค่ะ
อ๋องั้นผมเอาแบบ
หวานน้อยหวานมากหวานตัดขา
เวอร์ชันปกติ อ๋อฮะ อ๋อไม่ออกก่อนขออนุญาตนะครับเพราะว่าเสียงมันจะบูดดังมาก ตรงเนี้ยปกติเนี่ยถ้าท่านเดินมาที่ซอยล็อกบีล็อกซีเนี่ยพอมาถึงตรงสะพานจะมีเพลงเปิดโอ้โหเพราะมากเป็นร้านที่ประวานเปิดแต่เนื่องจากเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์ไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตพี่ปาวานขอทำรายการแป๊บหนึ่งอ่าอ๋อนี่ก็เป็นเนื้อของเราเตรียมไว้แล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ ลูกที่เราควักเบ้าออกมาเลยจากจากจากมะพร้าวตรงนั้น
อ๋อเขาเรียกควักเบ้าออกมา อ่าแล้วต่อไปเราก็ใส่ น้ำมะพร้าว พระประแดงของดีเยอะแต่คือว่าเราไม่ได้ทำการประชาสัมพันธ์ไงแต่ไม่เป็นไร
หวานน้อยนะคะ
เอาแบบปกติเลยปกติ
เอาปกติ
ใช่เอาตามสูตรคุณนุ่น เดี๋ยว CHANAVEE จะทำการประชาสัมพันธ์แม่งทุกร้านในพระประแดง ให้คนรู้แต่ส่วนใหญ่ของดีมันชอบหลบอยู่ในซอกในรูในหลืบเป็นอะไรไม่รู้แต่เป็นอย่างนี้ทุกที่ไม่ใช่เพราะพระประแดงบ้านเราเออระยองชลบุรีกรุงเทพที่ผมไปบุกทั่วที่ทั่วไทยเป็นแบบนี้ทั้งนั้นอ่า อันนี้เราก็จะใส่อะไรอีกนิดนึงนะครับ
ตัดเกลือนิดนึง
เกลือนิดนึง ร้านพี่ประวานที่ผมเคยแนะนำไปนะครับเป็นเครื่องเลเซอร์ท่านจะได้เป็นที่รองแก้วอยากจะได้ภาพอะไรส่งเข้ามือถือสั่งแป๊บเดียวเดินเล่นตลาดน้ำมาเพื่อนมารับของได้เลยเลิศมากอ่ะ ครูจุ๋มวันนี้มาซื้ออะไรครูจุ๋ม ห่อทอดสีสวัสดีครับ ครับผม ครูจุ๋มเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนวิสุทธิกษัตริย์ ย้ำนะผมกินจ่ายตังค์เดี๋ยวเรามาจับผิดกันผมชอบจับผิด จับผิดยังไงไม่รู้ว่าหมดไปแล้วสองขวด โอเคเรียบร้อย ที่ต้องถอดไมค์ก่อนเพราะว่าเสียงไมค์ผมแม่งโรคจิตมันรับเสียงรอบข้างโคตรดีอ่ะ เออ อย่าลืมนะผมอยู่ล็อกดีล็อกซีแต่ผมจะเรียกว่าซอยป้าดำใครจะเรียกซอยอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าลืมนะครับท่านสามารถเลือกเลเวลความหวานได้ใครชอบหวานเยอะๆก็บอกคุณนุ่นได้ใครชอบหวานน้อยๆก็ได้แต่ CHANAVEE กินเวอร์ชั่นปกติ ฟ้าบเรียบร้อย อ่าเราก็มีหลอดแบบคุณพติอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
โอ้นี่คือหลีกเลี่ยงการสัมผัส
ใช่รบกวนพี่จับที
อ่ะ ผมจิ้มให้อ่ะขออนุญาตติดไมค์อีกครั้งหนึ่งครับอ่ะ
ค่ะ
เรียบร้อย ขอชื่อแบรนด์อีกทีครับ
บ้านพร้าวหอมค่ะ
บ้านพร้าวหอมของคุณนุ่นตลาดน้ำบางน้ำปกติขายที่อื่นด้วยไหม
ค่ะ ไม่ขายค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอยากจะกินมาเองเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ล็อกสี่สายห้ากินก่อน บ้านพร้าวหอมคุณนุ่นแต่อันนี้ผมไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรก อันนี้เป็นเวอร์ชัน original ฮะ
เอาลูกเอาปะ
ดีจัง ถามได้เลยครับ
เอาน้ำพร้าวปั่นนมสดแก้วหนึ่งเอาไหมลูก
ได้ค่ะ
เอาสองแก้ว
สองแก้วนะคะได้ค่ะ
ไปอีกสองครับ ไม่ใช่หน้ามานะผมไม่เป็นยาจ้างหรอกนะผมบอก
หวานปกตินะคะ
อืม ส่วนร้านฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านของพี่แว่น น้ำตาลดอกมะพร้าวแท้ import จากเพชรบุรีสีธรรมชาติ นะพี่แว่นกับป้าดำนั่งอยู่ฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวไว้ตอนหน้านะ
ใช่ค่ะ
สแกนจ่ายได้
ได้ค่ะ
คุณพี่เราเคยซื้อที่ร้านนี้มาแล้วแน่ๆใช่ไหม ดูราคาด้วย
<laughs>
คือผมว่ามันเป็นมันมันดีอย่างคือมันไม่ได้ ปรุงแต่งอะไรไงเป็นของธรรมชาติไงเออมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกดี ไอ้ไอ้ที่คุณนุ่นใส่ไปเมื่อกี้กล่องแดงๆคืออะไร
ค่ะ
กล่องแดงๆคืออะไร
นมสดค่ะ โอเคค่ะ
อืม ตากล้องไหนกินซิ อร่อย มันไม่หวานไปอ่ะ ใช่ไหม
เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่า
อืมเราใช้คำว่าอร่อยหอมใช่ไหม
ลูกค้าบอกว่ารสชาติเหมือนไอศกรีม
ตากล้องบอกแล้วหอม ไม่ใช่หน้าม้านะ ต่อให้คนสั่งสิบแก้วเราก็จะทำทีละแก้วเท่านั้น
ใช่ค่ะต้องลูกค้าต้องรอค่ะ
อยากกินต้องรอนะ
เพราะว่าถ้าปั่นทีละหลายๆแก้วมันไม่อร่อย มันไม่ได้สูตร
อืม
ความเข้มข้นมันจะไม่ได้
อ๋อมันจะมีสูตรของเราอยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทีละแก้วรอไม่ได้ก็ต้องรอ อ่ะระหว่างนี้คุณนุ่นครับร้านร้านของเราก็จะขายอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นมีรับงานอีเวนต์ข้างนอกไหมคุณนุ่น
ก็มีค่ะถ้าถ้ามีลูกค้า
ขอเบอร์มือถือหน่อยคุณนุ่น
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ห้าเจ็ดห้าห้า
ห้าเจ็ดห้าห้าบ้านพร้าวหอมของคุณนุ่นยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคุณนุ่นนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ระหว่างนี้ก็ให้คุณนุ่นทำออเดอร์ให้ลูกค้าต่อไปนะครับ ยังไงต้องขอบคุณขอบพระคุณพี่ปาวานมากๆนะที่แนะนำร้านนี้มาผมรู้สึกโอเคมากเพราะผมก็เป็นคนชอบกินน้ำมะพร้าวอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆตรงนี้ นะร้านธรรมดาร้านหนึ่งแต่ผมบอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาอย่าเพิ่งเชื่อ CHANAVEE นะครับพอลิ้นร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกันลองมาพิสูจน์ดูและท่านก็จะรู้สึกดีๆเหมือนผมในวันนี้นั่นเองนะครับกับบ้านพร้าวหอมของคุณนุ่นนั่นเองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามานะครับก็ทำให้ผมเนี่ยไปทำรายการต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปผมกับคุณนุ่นจบอยู่ที่ร้านบ้านพร้าวหอมของคุณนุ่นนั่นเองนะครับถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะพาไปไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณคุณนุ่นมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีมงานเนี่ยบอกเลยว่าหอม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อร่อยเขาเรียกอร่อยเกินราคา อะไร อันนี้เขาเรียกมะพร้าวถอดถอด
ถอดเสื้อ
มะพร้าวถอดเสื้อ